สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำ คลิปแรนดอมให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะนะ คลิปแรนดอมก็จะเป็นแบบสุ่มหรือดึงดูดคนที่ ฟ้าก็ขออธิษฐานให้คนที่แบบ ตรงกับคลิปนี้นะคะ ขอดึงดูดให้เข้ามาแล้วตรงกับหลายๆคนที่เข้ามาเนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะนะ ก็คิดซะว่า มารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆจากฟ้าไปเนาะนะคะ โอเค หัวข้อแรนดอมของเราวันนี้คือนะคะ ยังต้องรออีกนานไหม เมื่อไหร่ เขาจะกลับมานะคะ ยังต้องรออีกนานไหม เมื่อไหร่เขาจะกลับมานะคะ มาดู energy ของเขากันก่อนนะ ว่าตอนนี้ เขาคนนั้นคือใครนะคะ จะได้แบบว่าตรงกับเราหรือเปล่านะคะ ตรงกับคนที่เข้ามาฟังหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาดูอะเนาะนะคะ ขอดู energy ของคนคนนั้นหน่อยนะคะ ขอให้เป็น energy โดยรวม แล้วก็ตรงกับใครหลายๆคนเลยนะนะคะ ให้ได้คำตอบที่ชัดเจนนะ ยังต้องรออีกนานไหม เมื่อไหร่เขาจะกลับมานะคะ ชาลีออดขึ้นมานะ ราศีกรกฎได้นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ เป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่แบบแตกต่างจากคุณมากๆนะ ทหารตำรวจวิศวกร เกี่ยวกับการเดินทางทำงานกับต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ หรือเป็นคนต่างชาติไปเลยนะนะคะ มีความแตกต่างกันมากๆนะ The Empress เป็นคนที่ perfect มากๆนะคะนะ เป็นคนที่ดูดี perfect มีเสน่ห์นะคะ อืม เป็นคนที่รู้สึกว่าเจอแล้ว โอ้โห ใช่เลยเนี่ย พ่อหรือแม่ของลูก <laughs> นะคะ รู้สึกอย่างนั้น อู้ The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ มีพลังงานเยียวยานะคะ เป็นคนที่อาจจะเยียวยาคนอื่น หรือทำงานเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์ แพทย์หมอพยาบาล อะไรที่แบบเยียวยาคนอื่น หรือเป็นดารานักแสดง เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อืม เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดี หล่อสวยมากๆนะคะ อ้าว ออกมาสองใบก็สองใบเนาะ เป็นคนที่แบบว่าเขาหน้าที่การงานมุ่งมั่นมากๆนะคะ เป็นคนที่บ้างานมากๆ เออ บ้างานมากๆนะคะ ภาระเยอะแล้วก็บ้างาน อะไรที่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้ เขาทำทุกอย่างนะคะ เออ ทำทุกอย่าง เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆด้วยนะนะคะ นะ นิ่งเงียบกันไป เงียบกันไปก็ได้นะคะ อืม ราศีกุมราศีพฤษภนะคะ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำนะคะ ธาตุไฟก็มีนะนะคะ มาหมดเลยนะคะ ราศีกุมวันศุกร์ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกรกฎได้นะคะ ขยันทำมาหากินค่ะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เป็นคนแบบมีกำแพงกับตัวเองนะ ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่อยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่แบบจิตใจดีมีเมตตามากๆนะคะ สนุกสนานร่าเริงนะคะ บางทีก็ดูเงียบๆนิ่งๆเนาะ ขี้หึงขี้หวงด้วยคนคนนี้นะนะคะ อ่ะ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะคะ ใช่เขาหรือเปล่า ใช่คนที่คุณถามหาหรือเปล่าคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ เขาอยากมาเจอ อยากมาหา อยากพาคุณไปเที่ยว อยากไปทุกที่ที่มีคุณนั่นแหละนะคะ เออ อยากพาไปออกเดท พาไปทุกที่ เดท แต่มันคงเป็นไปได้ยากนะคะ เป็นไปได้ยากจริงๆเลยนะ นะคะ อยากมาหามาเจอแหละ แต่แบบความรู้สึกมัน มันจบไปแล้วอะนะ เขาต้องพยายามที่จะเข้มแข็งมากๆนะคะ พยายามที่จะนิ่ง เย็นชา เข้มแข็ง แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะสับสนเหมือนกันนะ สองดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะ แม้ว่าพยายามนิ่งเข้มแข็ง แต่ก็สับสนกับตัวความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันนะคะ The World เพราะว่าคุณยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาอยู่เลย ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณน่ะ เหมือนคนที่พยายามที่จะตัด The World แล้วก็แปด อุ๊ย แล้วก็ อ่า หกไม้เท้าอ่ะ คือเขายังอยากที่จะกลับมาแล้วก็เอาชนะใจคุณอยู่นะ แต่เหมือนคนที่กำลังตัดสินใจนิ่งนะคะ ว่าจะเอายังไง จะนิ่งอยู่อย่างนี้หรือจะกลับมาเอาชนะใจคุณนะคะ จริงๆคืออยากมาหาอยากมาเจอนั่นแหละนะ แต่ด้วยความที่เป็นคนที่มีอีโก้ มีถือศักดิ์ศรีเป็นใหญ่ มีความรู้สึก เอาแต่ใจด้วย โอ้โห คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงหนักมากนะนะคะ จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องแบบ อื้อหือ คือเขาแบบ ถือเกียรติถือศักดิ์ศรีตัวเองเป็นใหญ่ไง เข้าใจไหมคะ คนคนนี้เนาะ เขาก็เลยแบบเหมือนต้องแบบ ชั่งใจหน่อย รอตัดสินใจ นะคะ ขอแบบคิดหน่อย ขอคิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม อยากมาหาอยากมาเจอแหละ แล้วคุณยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา อยากได้ชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ ฟ้ามองว่าเขาอยากสู้แหละนะคะ จะเอาอย่างไรดี จะเอาอย่างไรดีนะ ประมาณกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ จะเอายังไงดีนะ จะเอายังไงดี ฉันจะทำยังไงดีนะคะ ฉันก็ยิ่งเป็นคนที่แบบแข็งเย็นชาไม่ค่อยพูด นิ่งเป็นมนุษย์หินอยู่อย่างเงี้ย ฉันจะเริ่มก่อนอย่างไรดี ฉันจะ take action อย่างไรดีนะคะ ฉันจะเดิน ฉันจะเข้าหาคุณอย่างไรดี จะเข้ามาในโลกของคุณมาเอาชนะใจคุณเนี่ย จะทำได้อย่างไร จะทำอย่างไรดีนั่นแหละนะคะ ถามว่าจะ take action ไหม แน่นอน นะคะ เนี่ย อ่ะ มาดูกัน แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง Energy ของคุณนะคะ Energy โดยรวมของ Random กลุ่มนี้เป็นอย่างไรบ้าง สี่ไม้เท้า คุณมั่นคงและก็รอคอยค่ะ รอคอยที่จะมาเจอมาหานะคะ สี่ไม้เท้ามันคือครอบครัวคือความมั่นคง ว้าว The World ขึ้นมาทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาเลยนะ เขาก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคุณเหมือนกันนะคะ รอการเริ่มต้นใหม่ รอการเดินทาง เออ รอการเดินทางมาหามากๆนะคะ อุ๊ย The Star ขึ้นมาทั้งสองใบของคุณและเขาเลย คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีชื่อเสียงด้วยกันทั้งคู่นะ หรือเป็นคนที่แบบ นะคะ อธิษฐานร้องขอถึงกันก็ได้นะคะ อืม The Lover คุณเหมือนคนที่แบบ รอคอยเขาเนาะ รอคอยการกลับมาอย่างมีความหวังเหมือนกันนะคะ คุณมีความหวังมากๆ แล้วคุณก็เหมือนคนที่อธิษฐานร้องขอตลอดนะนะคะ คุณยังรักและพิศวาสเขามากๆนะ Knight of Cups เนี่ยคือยังแบบที่จะไปต่อในความรักอย่างมากๆนะคะ คือรักเขามากๆอ่ะ อืม คือมันเหมือนเป็นครอบครัวกันหรือเปล่ากองเนี้ยนะคะ เพราะเขาก็คิดว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยอยากแต่งงานด้วย เหมือนคุณก็รอแบบเหมือนจะมาแต่งงานกันมีแผนที่จะแต่งงานกันอะไรกันหรือเปล่า ยังเป็นคนที่ใช่ของกันและกันเป็นโลกทั้งใบของกันและกันอยู่เลยนะ มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ เออ The Star เหมือนกัน The World เหมือนกันเลยนะ อ่ะ มาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาบ้างนะคะ โอ้ เหมือนกันปะเนี่ย ราชาถือดาบกับควีนถือดาบ โอ้ย คู่เหมือน ขี้หึงขี้หวงด้วยกันทั้งคู่นะคะ ในความแบบแต่หึงแบบแบบผู้ใหญ่อะ หึงแบบนิ่งๆนะ หึงแบบไม่แสดงออกอะไร โอ้โห The Empress ขึ้นมาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา มันจะเหมือนกันนะเนี่ย ความรู้สึกคล้ายๆกันนะคะ เหมือนกันเลยแหละ อืม โอ้ โอ้ แต่เขาค่อนข้างที่จะ อืม เย็นชา อีโก้หนักกว่านะ แต่ว่าก็ธรรมดานะคะ อ่ะ สิบดาบ เอ้ย สิบไม้เท้าเหมือนกัน คือไพ่คุณและเขาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเหมือนกันเยอะเลยนะ สองถ้วย ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ คุณก็รักเขามากๆนะคะ รักเขามากๆเลย ยังอยากที่จะได้โอกาสนี้ ยังอยากให้เขาอะกลับมามอบความรัก ความสุขนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ มาดูแลนะคะ คุณยังแบบเนี่ย แต่คุณรู้คุณค่าของตัวเองไง มีมาตรฐานกับตัวเองนะคะ ถ้าเขาจะกลับเข้ามาเนี่ย ก็ให้เป็นแบบคนรักที่ดี เป็นอะไรที่จับต้องได้ เป็นอะไรที่ชัดเจน เป็นอะไรที่รักคุณแค่คนเดียว คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เขามีคนอื่นหรือเปล่านะคะ มีใครไปแบบ มี คือเหมือนคนที่อธิษฐานนะคะ ว่า เออ อย่าให้เขามีคนอื่น กลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นด้วยซ้ำนะคะ แล้วปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันมีก็ตาม แต่คุณก็ยังอยากที่จะไปต่อเหมือนกันนะ ยังอยากที่จะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างแล้วมอบความรักให้กับกันและกัน เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ยังอยากให้คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ได้แต่งงานด้วยใช้ชีวิตอยู่ด้วย อยู่เคียงข้างกัน เป็นคู่ของคุณตลอดไป อะไรอย่างนี้แหละนะ นะคะ ก็เป็นคนที่ใช่ของกันและกัน The Empress ขึ้นมาคือแบบคิดเหมือนกันว่าเออคนนี้แหละคือคนที่ใช่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเป็นคนที่อยากแต่งงานด้วยอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยมีความคิดเหมือนกันนะคะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน The Star ขึ้นมาเหมือนกันคือแบบเหมือนมีความหวังอยาก อยากสุขสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะเหมือนอธิษฐานถึงกันตลอด คิดถึงกันตลอด อืม แต่ของคุณน่ะค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากกว่านะคะเซนซิทีฟมากกว่า เออก็อาจจะ ข้างบนก็อาจจะเป็นผู้ชายเนาะงั้นนะคะอาจจะมีความหนักแน่นมีความนิ่งก็ก็ไม่เกี่ยวนะคะอาจจะแบบเหมือนกันก็ได้นะคะแบบผู้ชายหรือผู้หญิงบางคนเขาก็มีความหนักแน่นมีความนิ่งเหมือนกันได้นะคะ อืม คือนิ่งใส่กันน่ะนิ่งใส่กันนะคะเย็นชาไม่สนใจ ไม่พูดก็ไม่พูด นะคะ ถือดาบมาก็ถือดาบกลับอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่จริงๆแล้วคือรักกันมากๆนะคะรักกันมากๆเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาเอาชนะใจคุณให้ได้ด้วยนะ นะคะ อืม ยิ่งคุณแบบนิ่งยิ่งคุณแบบ ยิ่งคุณแบบ อันเนี้ยนะคะเขายิ่งอยากที่จะยังอยากที่จะได้อะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ มาดูคำถามของเรากันนะคะว่า แล้ว เนี่ยมันรอการมาเจอกันเนี่ยนะคะ แล้วยังต้องรออีกนานไหมเมื่อไหร่เขาจะกลับมานะคะ ต้องรออีกนานไหมเมื่อไหร่ที่เขาจะกลับมา บางคนก็อาจจะมีเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะ นะคะ หรือไม่มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้หรือทั้งคู่นะ สิบดาบ สิบดาบขึ้นมาเป็นใบที่ เอาใบแรกเหรอ อ่ะ ต่อก่อน เด็กถือถ้วย สองดาบอีกแล้ว คนคนนี้ก็ ขี้ลังเลนะคะ กำลังตัดสินใจอยู่ในช่วงตัดสินใจ สามถ้วยการเฉลิมฉลอง Three of Cups สองเหรียญ หกเหรียญ อืม เก้าไม้ เดี๋ยวฟ้าขอเปิดให้หมด อู้ อู้ King of Cup มาแล้ว อู้ Lover เหมือนกันเลยนี่เห็นไหม King of Cup กับ Lover นะคะ อู้ Ten of Cup Ten of Cup หนึ่งดาบ ห้าเหรียญ Queen of Cup นะคะ โอ้ ฟ้ามองว่านะนะคะ คุณคิดว่ามันจบไปแล้ว อะไรที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันจบไปแล้วแหละนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณนะ คนที่จบไปแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่ง เด็กถือถ้วยนะคะ มามอบถ้วยให้กับคุณ มามอบความรักให้กับคุณนะ มีการเริ่มต้นรักกันใหม่นะคะ เออ แต่ว่ามันต้องตัดสินใจอยู่นะ เขากำลังอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจ อยู่ในช่วงที่ลังเลอยู่ และสามถ้วยขึ้นมาเนี่ย อืม เขาอาจจะให้เพื่อนช่วยไหมนะคะ อาจจะเข้ามาผ่านเพื่อนก็ได้นะ เพราะว่าสองเหรียญมันคือการวนกลับมานะคะ กลับเข้ามาแบบเนียนๆกลับเข้ามาหรือมีการชวนไปกินข้าวหรือชวนไปออกเดทหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามานะคะ สไตล์การกลับเข้ามาขอโอกาสของเขาเนี่ยจะกลับเข้ามาแบบ คือเขาเป็นคนที่ขี้อายกล้าๆกลัวๆนะคะ Knight of Wands เนี่ยบางคนแบบว่าปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนขี้อายกล้าๆกลัวๆไม่กล้าแสดงออกหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณเนี่ยก็จะแบบเนียนๆวนไปแกล้งวนไปวนมานะคะ บางทีก็ให้เพื่อนช่วยหรือบางทีก็แบบอ่าเนียนเข้ามาขอข้าวกินหรือ <laughs> ไม่ใช่เอ่อประมาณแบบ เข้ามาแบบว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้ก่อนก็ได้นะ มาแบบว่าชวนคุยแบบว่าสไตล์แบบถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ นะ แล้วเขาจะมามอบความรักเนี่ยค่ะ เขาอยากที่จะไปต่อแล้วมัน Lover ขึ้นมากลับมาจับมือกัน คุณดูสิ เหมือนแบบว่าเห็นถ้วยฉันไหม ฉันกลับมาแล้วนะคะ ฉันมามอบความรักให้เธอหมดทั้งหัวใจเลย แล้วก็จับมือกัน นะ มองว่าแล้วเป็นสิบ กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นอะไรที่เติมเต็มกันและกันนะคะ นะ เติมเต็มกันและกัน อะไรที่มัน เคยทำให้กันผิดหวังเสียใจ ฟ้ามองว่าพวกคุณจะตัดทิ้งไป จะได้เคลียร์กันนะคะ ระหว่างที่หายไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะได้เคลียร์ได้พูดคุยกัน แล้วมันจะแบบถูกต้องชัดเจนตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เคลียร์กันแบบ ตรงๆนะคะ หนึ่งดาบคือการเคลียร์ชัดเจน เคลียร์ตรงๆนะนะคะ แล้วแบบ King of Cup ขึ้นมาไพ่คู่ขึ้นมาเยอะนะ King กับ Queen of Cup ขึ้นมานะคะ เออ มีความเป็นคู่กันมากๆนะ เดี๋ยวเขาจะมามอบความรู้สึกที่ดีนะ Victory ขึ้นมานะคะ ชัยชนะ อู้ นะคะ ได้กลับมารักกันอย่างแน่นอนนะนะคะ คนที่คุณรักและรอคอยเขาอยู่เนี่ยนะคะ มันมีความรักอยู่ตรงนั้น มันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ มันตัดกันยาก ฟ้ามองว่ามันยังไม่จบนะคะ มันจะมีการง้อวนกันไปวนกันมาอยู่อย่างนี้แหละ พวกคุณน่ะ เออ มันมี มีเรื่องมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะได้มาครองคู่กัน ก่อนที่จะมาได้รักกันเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะคะ แต่พวกคุณก็จะเป็นอย่างนี้แหละ วนไปวนมานะคะ ตัดกันไม่ได้หรอก รู้สึกแบบเนี่ย รัก มันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะ แล้วจะมาเติมเต็มกันและกันให้เป็นสิบถ้วย มาจับมือกันอีกครั้งนะคะ มารักกันโรแมนติก หวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่ง อืม แล้วยังต้องรออีกนานไหม ฟ้ามองว่า เขากำลังตัดสินใจอยู่อะ อืม ฟ้ามองว่านะ ไม่เกิน มันมีการตัดสินใจอยู่นะ มันมีการตัดสินใจอยู่ ฟ้ามองว่าไม่เกิน สองสาม เดือนนะคะ สองสาม อาทิตย์ สองสาม เดือน ถ้า ถ้าต่างชาติเนี่ย ฟ้ามองว่าอยู่ที่ ประเทศเปิดนะคะ นะ เพราะว่าตอนนี้มันยังต้องห่างกันก่อน เนี่ยยังรักและก็ยังรออยู่ มันยังต้องรออยู่ ยังรักและก็รอคอยอยู่ แต่มันรอแบบ รอด้วยความรัก อืม มันไม่มีการ พูดคุยอะไรเลยอะนะคะ มันจะมีแต่ความรู้สึกที่มันสื่อถึงกันได้ รับรู้ความรู้สึกถึงกันได้ อะไรอย่างนั้น มันจะมีการวนกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ วนกลับมาอย่างแน่นอน อาจจะ หก เดือนเนาะเนี่ยการกลับมาจับมือกันเนี่ยนะคะหกเดือน หกอาทิตย์ อะไรอย่างนั้น อืม เร็วสุดก็นะคะเร็วสุดก็ สองสาม เดือน แต่ไอ้ที่กลับมารักกันเนี่ยฟ้าว่า ไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะแต่ไอ้ที่กลับมาแบบพูดคุยกลับเข้ามาหากันก่อนมาขอโอกาสมาแบบเนียนๆเข้ามาเนี่ยไม่เกิน สองสาม เดือนนะคะนะแล้วมันก็อยู่ที่คุณทั้งคู่แล้วแหละว่าอาจะไปต่อจับมือกันไปต่อได้ไหมนะคะ เพราะบางคนกลับมาแล้วแบบเออมันแบบคุยกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปต่อกันไม่ได้นะนะคะ เพราะฉะนั้นฟ้ามองว่านะช่วงระหว่างที่รอนะคะ จง ควบคุมอารมณ์ตัวเอง balance อารมณ์ตัวเองนะคะ นะ slow down อะช้าๆช้าๆได้พร้าเล่มงามช้าๆใจเย็นๆอาจจะช้าหน่อยเขาอาจจะมาถึงคุณช้าหน่อย แต่เขาจะมาอย่างแน่นอนนะ จะมาอย่างแน่นอนมาเติมเต็มกันและกันเป็นครอบครัวเป็น เป็นอะไรที่บางคนถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวกันจะได้แต่งงานกันนะคะเออ มันมีการเฉลิมฉลองแล้วมีสิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะอืม slow down เขาอาจจะมาช้าหน่อยนะทุกคนนะ ช้าแต่ชัวร์ ฉันช้าแต่ฉันจะมาอย่างแน่นอนฉันจะมาพร้อมกับทั้งหมดทั้งหัวใจของฉันเลยมามอบให้กับคุณนะคะ Power Power เขาบอกว่าคุณมีอำนาจมากพอที่จะไปต่อหรือปฏิเสธหรือจะรับมันก็ได้นะนะคะคุณมีอำนาจมากพอที่จะตัดสินใจ อืมทุกอย่างมันแล้วแต่คุณเลยเพราะว่าเขาอาจจะมาช้าหน่อย คุณมีพลังมีอำนาจมากพอที่จะ รับหรือไม่รับก็ได้นะคะ ถ้าไม่ไหวก็ไปต่อ นะ ถ้าไม่ไหวจะไปต่อเราก็ เราก็ ไม่ต้องรับก็ได้นะคะ นางฟ้าช่วยบอกหน่อยค่ะนะคะ ช่วยบอกคนแรนดอมกลุ่มนี้หน่อยค่ะว่า ยังต้องรออีกนานไหม แล้วมันกลับมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะนะคะ กลับมาแล้วจะเป็นอย่างไร Very soon น่ะ ก็ไม่เร็วนะ เอ้ย ก็ไม่ช้านะ แต่ อ่า slow down อาจจะบอกให้ใจเย็นๆก็ได้นะคะ นะ เขาบอกให้คุณใจเย็นๆก็ได้นะ อืม calm down calm down unrequited love very soon ตอนนี้มันอาจจะสงสัยอยู่นะคะ นะ มันเพราะว่าความรักอ่ะ มันไม่ได้เติมเต็มกันและกันเนาะ There not enough attraction or chemistry to keep this relationship going อ่ะ มันแบบว่าแรงดึงดูด มันไม่เพียงพอที่จะไปต่อนะคะ นะ เขาบอกว่า เอ้ย ต้องคิดบวกนะคะ เหมือนคนต้องคิดบวกนะ แล้วสร้างแรงดึงดูดด้วยได้ตัวเองนะคะ Positive thinking and fear นะคะ With being your romance มันต้องคิดบวก พลังความคิดบวกของคุณมันจะนำพามาซึ่งความรักที่โรแมนติกได้นะนะคะ ว้าว to love อะ to love รักแท้นะ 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 แต่ว่ามันต้องห่างกันก่อนนะ Playfulness เขาบอกว่ามันเป็นรักแท้นะ ช่วงที่ห่างกันเนี่ย จงมีความสุขเถอะ จงคิดบวกแล้วก็มีความสุขเถอะนะคะ ไม่นานหรอก very soon ขึ้นมานะ ฟ้ามองว่ามันไม่นานหรอกนะคะ ใจเย็นๆนะ แต่คุณมี power ที่จะรับหรือไม่รับความรักครั้งนี้ได้นะคะ อยู่ที่คุณเลย บางคนเนี่ย ฟ้ามองว่าเป็นคู่กันนะ คุณและเขาก่อนเจอกันอาจจะฝันว่างูรัดหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าคุณไปต่อเนี่ย ฟ้ามองว่ามัน มันจะเป็นรักแท้ได้นะคะ เป็นรักแท้ได้ เพราะว่ารักแท้มันมีอุปสรรคอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่รับ มันก็อยู่ที่สิทธิของคุณนะคะ เจตจำนงของคุณเนาะว่าจะรับหรือไม่รับนะคะ แต่ถ้าคุณจะไปต่อเขาบอกว่าให้คุณ คุณคิดบวก และอยู่แบบมีความสุข รอแบบมีความสุขนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันต้องห่างกันก่อน อืม มันต้องห่างกัน มันเป็นเรื่องที่มากกว่าที่ตาเราจะเห็น มากกว่าที่เราจะควบคุมได้ เขาเหมือนคนอยากให้เราเข้าใจนะคะ คุณอาจจะสงสัยว่าเขารักเราหรือเปล่า ทำไมมันไม่มีความพยายามหรือเปล่านะคะ เราเขาก็อาจจะเหมือนกันเนี่ย เขาก็อาจจะสงสัยเหมือนกันว่าเรายังรักเขาอยู่หรือเปล่า มันอาจจะมีตรงนั้น แต่เขาบอกว่าอย่าไปคิดไม่ดี อย่าไปคิดลบนะคะ ให้พยายามคิดบวกเข้าไว้ พวกคุณเป็นมีโอกาสที่จะกลับมาครองคู่กันไปตลอดในชาติภพนี้นะ เป็นรักแท้นะคะ รักแท้คือรักที่ปรารถนาที่จะเคียงคู่กันตลอดไปอะ แต่ว่ามันห่างกันไง มันห่างกัน แล้วค่อนข้างที่จะช่วงเนี้ยมันไม่ได้เติมหวาน มันไม่ได้แบบ มันก็เข้าใจอะว่าเราไม่ได้สัมผัสกัน ไม่ได้อยู่เคียงคู่กันเนี่ย เหมือนคู่รักคนอื่นๆเขาอะ เขาจะยังรักเราอยู่ไหม อะไรอย่างนั้นอะ มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามัน มันมีความเป็นคู่กันในคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่กัน เป็นอะไรที่เหมือนคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนำพาให้มาเจอกันด้วยนะ ด้วยแรงอธิษฐานด้วย The Star ขึ้นมาทั้งสองใบของคุณและเขานะคะ อืม เป็นคู่ที่สามารถไปต่อกันถึงขั้นแต่งงานได้ด้วยนะ ถ้าคุณรอได้นะคะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีอยู่แล้ว มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ มันต้องมีความพยายาม ความอดทนด้วยกันทั้งคู่อ่ะ อืม ก็จะประมาณนั้นเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรักค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ